พี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอา กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ กินข้าวอิ่มแล้ว หาหม่องสินอนตัวบัดนี้ เหยียดคิงเพิ่นว่า ชวนกันเหยียดคิงแล้ว เราก็จอบกันอยู่ไกลๆนะคะ เพิ่นกางเปลสินอน อ้ายนอนเทิงค่ะ เราก็จอบกันอยู่ไกลๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็สินอน เออ เออ เพิ่นกางเปลนอนล่าง มาส่อง มาส่อง นี่
โอ้ย กูบอกให้จับเขาแหม ไม่ได้มาจับกู
พี่บอยเหนื่อยมาก รู้ว่าเหนื่อยมาก พักผ่อนเด้อ พักผ่อนบ้างนะคะ
โอ้ย ปานนั้นเลยลูกสองลูกสามเลย
ซ้อยกหาหมอนมาให้ก่อน
แล้วผู้นี้ผู้ใดเขาว่าจำได้ไหม
พี่น้องหลายๆคนแอบลุ้นว่าเพิ่นสินอนข้างกันบ่ นอนข้างกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้นอนหม่องเดียวกัน ซ้อก็นอนเปลซ้ออยู่ บอสก็นอนหม่องบอสอยู่ นี่ เดี๋ยวสิหาว่า นี่ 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 เพิ่นกางเปลอยู่ข้างล่างจังซี่ พี่น้อง พี่น้องอย่าฟ้าวคิดไปไกลแบบว่าจังซั่นจังซี่ นี่เราก็จอบกันตรงนี้ เราก็จอบอยู่ไกลๆ <laughs> เราก็จอบอยู่ไกลๆ เออ นอน นอน <laughs> มีแฮงเดียวนะ <laughs> ฝันดีนะคะ
เป็นงัวไปรู้เลย
อีหยังอ่ะ ค่าหยังอ่ะ ค่าพัดลม ปาด พัดลมใหญ่ เพิ่นมาถามแนนว่ามีพัดลมใหญ่บ่ แนนบอกว่าบ่มีพัดลมใหญ่ แนนมีแต่พัดลมอันน้อยอันนี้ อันบ่พอเปิด อันบ่พอเปิด
เปรียบเสมือนพวกหมาหอน
มันก็เลยบ่นั่น มันพัดบ่แฮง
บ่มีขี้
มันสิได้พักผ่อนเด้บัดนี้ ฝันดีนะคะ
เอามาแต่สั่งว่าสัวสิหา
เออ เออ ซ้อก็มีผ้าห่มของซ้อ หลังจากที่ทำงานหนักมาทั้งวันนะคะ ตอนนี้ว่างฉากค่ะ พี่บอยว่า อะไร อ้า
เพราะว่าจะข่มขืนไม่ยิ่งเว้ย ตั้งแค่กระเทยกับพวกเกย์แถวอุทุมพรนี่กูก็ฟาดเรียบมาแล้วเว้
จับมือกันทำไมกันนะ
ย
พี่น้อง ถาดข่อยอยู่ใส่ผ้าข่อยกลับถาดเนี่ย
บอกแม่ง
พาหนูกลับถาดหน่อย
กูบอกว่าแม่งมันนำด้วยบาทเลย
ก่อนเอมีการเดมือมาอีกเดมือมาอย่างเอมัน
เฮ้ย
ตายค่อยตายตายค่อยตาย เอาข่อยกลับถาด
มึงก็ยานกูวันนี้เฮ้ยทุกคน ตั้งตามลงมันไว้
นอนแม่สอนนอนแม่โอ้มันแก่ผมมันก่อนมันนอนยังบ่ได้ เดี๋ยวเซฟพี่บอย เดี๋ยวเพิ่นแกะผมก่อนว่าสินอน ว่าจังสินอนลง โอ้ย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 ข่อยหันใจบ่อิ่มพี่น้องข่อยหันใจบ่อิ่ม หันใจบ่อิ่มคักแท้
ความป่วย
ทั้งฟ้าวสิออกฉากค่ะออกฉากต่อไป เอา คักแล้วล่ะคักแล้วล่ะ
หัวพัดมา
บอกเกี่ยวกับงัวกับควายหรอกเว้ย
จึงถือไกลออกเมืองมา เสียซาตาลูกแม่ก่อน
จวงอยู่นี่
โอ้น้ำตา
จวงกินอะไร จวงเธอกินอะไร
เจ็บปวดไป
มาล่าพะนะ
ทุลัง
อ่า
โอ้
เออเออเออ
ยแม่บ้าตามถึงขา
เป็นไงลูกพี่
เพิ่งสงสารมันดา สิเพิ
ไม่หยั่งละบัดนี้
งไผ ละตอน
ไม่หยังละบัดนี้ โอ้ยเดี๋ยวบีบได้ขั้นเอา
หากบุญนี้
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบีบได้ขั้นเอา
คงบ่อายดอกผมว่า
เอา พี่บอยจะชอบปวดขานะคะ
เพื่อเขาไป กันหากให้บ้านที่ซอยเขา
เอา สอกกับบีบพี่แจ๊กบัดนี้
โอ้ขอนี่รับก่อนเลย
ซอยกันซอยกัน ดูแลช่วยกันนะ
ที่จะเขา กับหากเงินคน ผมอดทนผมพาเราท่องเที่ยวกันเลย กู บ่มีเพลงซอยกูเลยหรอกเว้ย
เออเออ เป็นแต่ได้นอนง่ายบ่บู <laughs> เบียบขั้นเอากันแล้ว เออเออฝากกันเอา เพิ่นก็สิได้นอน พี่บอยปวดขามานานมากแล้วนะ ปวดขาค่ะ
ไป
เป็นตาเมื่อยอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ เอ้า
ไปตายเจ็บตาย
พักอยู่ดอก
รับรองว่าบ่เกิน 2 ชั่วโมงบ่ตายกะคางเหลืองเลย
นวดเอากัน พี่แจ็คกี้จะบีบให้พี่บอยประจำ เพราะว่าเพิ่นน่าสินวดเป็น อ้ายก็สิปวดขาตลอด เอา ซ้อก็นอนบัดนี้ นอน นอน นอน
มึงฟังกูหลาย
นอนรอคิวนวด ฝันดีนะคะ
เรื่องสี่ปากเลย
<laughs>